กราบสวัสดีพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการพระบ้านทั่วๆไปนะครับ EP ที่ 299 นะครับ วันนี้ก็มีพระเครื่องนะครับที่เข้าใหม่วันนี้มีประมาณ 15-16 องค์นะครับพี่แล้วก็เป็นชุดพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ ที่มีอยู่นะพี่นะหมดแล้วนะครับ มีแค่นี้นะครับพี่นะ เดี๋ยวผมมาแบ่งปันนะครับ พี่มาแบ่งปัน FC เลยนะครับ วันนี้นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ พระที่อยู่ด้านหน้านี้นะครับ พี่นะครับ เป็นพระใหม่ที่เข้าร้านวันนี้เลยนะครับ พี่นะครับ ก็มีพระเครื่องมาประมาณนี้นะครับ พี่นะครับ มีเยอะบ้างน้อยบ้างค้าเขากันไปนะครับ นี่นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0969026829 นะครับ ID Line 0967240203 นะครับ ชุดพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะเนี่ยผมเอา ชุดละ 1,500 บาทนะครับ มีเท่านี้นะครับพี่นะ มีอยู่ 4 ชุด 5 ชุดนะครับพี่นะครับ นี่เป็นชุด พระปิดตาเนื้อผงใบลานนะครับ ปี 2521 นะครับ หลวงปู่โต๊ะเป็นพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่เนื้อผงใบลานนะครับพี่ นะเป็นพิมพ์เนื้อผงใบลานแบบนี้นะครับ นี่ครับพี่นะเป็นพิมพ์เนื้อผงใบลานแบบนี้นะครับเดิมๆนอนกล่องเลยนะครับพี่นะครับ นี่นะครับพระสวยเดิมนอนกล่องเลยนะครับ นี่นะครับฝังตะกรุดนะครับพี่นะฝังตะกรุดด้วยนะครับพี่นะเดิมๆเลยครับ เอาชุดละ 1,500 บาทนะครับพี่ นะครับ นี่นะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับพี่ๆท่านไหนที่มีกำลังเก็บได้เก็บนะครับพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะเนี่ยตอนนี้ออกต่างประเทศเยอะเลยนะครับพี่นะครับ ชาวจีนชาวฮ่องกงนะครับมา ไล่เก็บหลวงปู่โต๊ะกันเยอะเลยนะครับพี่นะครับ นี่นะครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับพี่นะพระสวยเดิมนะครับนอนกล่องนะครับ เจ้าของจองมาจากวัดเลยนะครับเป็นกล่องกำมะการนะครับพี่นะกล่องกำมะหยี่ นะครับกรรมการนะครับพร้อมกล่องแบบนี้เลยพี่เก่าๆเลยนะครับพี่นะ นี่เป็นชุดหลวงปู่โต๊ะนะครับเอา 1,500 บาทนะครับชุดแรกนะครับ เป็นชุดนี้เลยนะครับพี่นะ ต่อมาชุดที่2นะครับชุดที่2เนี่ย เป็นชุดกรรมการปี 16นะครับเป็นสมเด็จขาโต๊ะนะครับ ด้านหลังเป็น เขาเรียกว่าด้านหลังข้าวสารดำเสกนะครับพี่นะครับ ปี 16นะครับพี่นะอันนี้จะเป็นยุคต้นๆหน่อยนะครับพี่ นี่นะครับเป็นแบบนี้นะครับพี่นะเป็นแบบนี้ฝั่งข้าวสารดำนะครับพี่ นี่นะครับเอากล่องละ 1,500 บาทนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับพี่นะวันนี้ มีเท่านี้นะครับพี่นะนี่นะครับแบ่ง ได้มาเท่านี้นะครับพี่นะครับนะเอาชุดละ 1,500 บาทนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับติดต่อเบอร์โทรได้เลยนะครับ อันนี้เอา1,000นะครับ นะครับต่อมาองค์นี้นะครับพี่นะองค์นี้ก็เป็น องค์นี้เอาออกปี23นะครับปลุกเสก ปี23ชุดกรรมการนะครับเป็นที่ระลึกทำบุญอายุครบ94ปีนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่นะครับนี่เป็นเขาเรียกว่าพระปิดตาณธนะนะครับ นี่นะครับสวยๆเดิมๆนอนกล่องแบบนี้เลยนะครับ ปิดตาณธนะหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่นะครับ นี่สวยๆเลยนะครับพี่ FC นะเดิมๆนอนกล่องนะครับพี่นะเป็นชุดกรรมการนะครับพี่นะเป็นชุดกรรมการนอนกล่องเดิมๆเลยนะครับ นี่นะพี่ๆท่านไหนที่สนใจซื้อไปเก็บนะครับได้เลยนะครับพี่นะเดิมๆนะพี่นะ นอนกล่องนะครับเอา 1,500 บาทนะครับพี่เอา 1,500 บาทนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับพี่นะครับ ต่อมาชุดนี้เป็นชุดหลวงปู่โต๊ะปลุกเสก6ปีนะครับพี่องค์นี้นะ นี่นะครับเป็นปลุกเสก6ปีนะครับเป็นพระปิดตามหาเสน่ห์นะครับพี่นะเป็นพระปิดตามหาเสน่ห์นะครับ นี่นะครับ สวยเดิมเลยนะพี่นะครับ ปิดตามหาเสน่ห์นะครับพี่หลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่นะครับ พระเดิมนอนกล่องนะครับพี่นะ นี่พระสวยเดิมนอนกล่องเลยนะครับ นี่หลังยันชัดๆนะครับนี่ นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับพี่นะ นี่นะครับพระปิดตามหาเสน่ห์หลวงปู่โต๊ะนะครับพี่นะ นี่นะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่นะครับ เอา 1,500 บาทนะครับพี่นะครับ นี่ครับมีมาแบ่งปัน5ชุดนะครับพี่นะหลวงปู่โต๊ะนะครับแล้วก็หลวงปู่หลิว1ชุดนะครับพี่ อันนี้เป็นชุดจัมโบ้1นะครับพี่นะเป็นพระปิดตาชุดกรรมการจัมโบ้1นะครับ เป็นองค์ใหญ่เลยนะครับพี่นะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับสนใจติดต่อได้เลยนะพี่นะเบอร์โทรนะครับ 0969026829 นะครับ นะพี่ๆท่านไหนที่มีกำลังเก็บได้เก็บเลยนะครับตอนนี้ ชาวจีนชาวฮ่องกงนะครับมาไล่เก็บพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะเยอะเลยนะครับพี่นะครับ ต่างชาตินิยมมากนะครับพี่ตอนนี้นะครับ นี่นะครับสวยๆเลยครับนอนกล่องมาเดิมๆนะครับคราบแป้งเดิมๆเลยนะพี่ เนี่ยคราบแป้งเดิมๆนะครับนอนกล่องมาตั้งแต่ รุ่นแรกเลยนะพี่นะนี่นะปี23ปี21นะครับพี่นะปี21นะครับ นี่นะครับพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อได้เลยนะครับเป็นชุด หลวงปู่โต๊ะนะครับ ต่อมานะครับหลวงปู่หลิวเป็นชุดกรรมการนะครับวัดไร่แตงทองนะครับเป็นชุดพิเศษกรรมการนะครับ นี่นะครับเป็นเต่ารุ่น พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกนะครับพี่นะเป็นปางเปิดโลกนะครับเป็นเหรียญเต่าจิ๋วนะครับพี่ คัดจมูกนะพี่นะคันๆนี่เป็น ชุดกรรมการนะครับพี่นะชุดกรรมการเปิดโลกแบบนี้นะพี่นะ นี่สวยๆเลยพี่นะนี่นะครับ เป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะครับเอา 1,500 บาทนะครับพี่นะ แล้วก็เป็นพระนะครับอันนี้เป็น ที่เข้าใหม่หน้าร้านวันนี้นะครับอันนี้เอา 1,000 บาทนะพี่นะ ชุดอนุสรณ์100 ปีนะครับหรือพระสมเด็จ100 ปีหลวงปู่โต๊ะนะครับ พระรุ่นนี้นะครับดีมากเลยนะพี่นะครับเป็นพระที่ผสม ผงมวลสารนะครับ เนี่ยพวกผงมวลสารของสมเด็จโตรุ่นแรกนะครับ มาบดผสมรวมกันอยู่ในรุ่นนี้เยอะมากเลยนะครับพี่นะ เขาเรียกว่าพระสมเด็จหน่อเนื้อนะครับเขาเรียกหน่อเนื้อนะเนี่ย มีชิ้นส่วนของสมเด็จวัดระฆังด้วยนะครับ หน่อเนื้อวัดระฆังนะเขาเรียกว่าหน่อเนื้อวัดระฆังนะครับ นี่ครับสวยๆเลยพี่นะปี15นะครับเดิมๆนอนกล่องนะครับ นี่ครับเป็นตายางทางวัดนะครับพี่นะคมชัดแบบนี้เลยครับพี่ นะครับคมชัดแล้วก็มีเม็ดมวลสารนะครับของสมเด็จโตแบบนี้เลยนะครับพี่ นี่นะครับสวยๆนะครับเดิมๆนอนกล่องมาแบบนี้เลยนะครับ FC นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับองค์นี้นะครับเอา 1,000 บาทนะครับพี่นะ เอา 1,000 บาทนะครับรายการนี้นะครับ รายการต่อมานะครับรายการต่อมาเป็นเหรียญ เนื้อทองระฆังนะครับพี่นะอันนี้เป็นเหรียญเนื้อทองระฆังนะครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับพี่นะครับ อันนี้เป็นเหรียญเนื้อทองระฆังหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับพี่นะครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญเนื้อทองระฆังทางวัดนะครับพี่นะ นี่นำมาปั๊มเป็นพระสมเด็จนะครับด้านข้างเนี่ยเป็นข้างรอยเลื่อยแบบนี้นะพี่นะ นี่นะครับด้านหลังนี่ก็เป็นยันรอยยันแตกๆแบบนี้นะครับพี่นะ เนี่ยเป็นรอยยันแตกๆแบบนี้นะครับผม เนี่ยด้านหลังนะครับเขาเรียกหลังยัน10นะพี่นะเสา5นะครับ นี่หลังยัน10นะครับพี่ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับเป็นสมเด็จหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับพี่ นะครับเนื้อทองระฆังนะครับสวยๆเลยนะพี่นะสภาพก็ เก่าตามกาลเวลาสภาพใช้มาหน่อยนะพี่นะนี่ นะครับสวยๆเลยพี่นะ ด้านหลังจะเป็นรอยยันแตกๆแบบนี้นะพี่ นะครับเอา 1,200 บาทนะครับเอา 1,200 นะครับ ต่อมานะครับพี่ต่อมาองค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์ใหญ่05นะครับ หลังฉอชิงนะครับต่อคำว่าเฉลิมพลแบบนี้นะครับพี่ นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่นะ นี่ครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ พี่นะมีคราบเบ้าคราบขี้เบ้านะครับ ดินไทยนะครับ แบบนี้นะครับ ผิวสวยๆแบบนี้นะครับ คมชัดๆแบบนี้เลยพี่นะคมชัดแบบนี้เลยครับพี่ นะครับ นี่คมชัดแบบนี้เลยครับ เป็นตัวฉอชิงนะครับ พี่ นะครับย่อมาจากคำว่าเฉลิมพลนะครับ เป็นพระ หลวงปู่ทวดเฉลิมพลนะครับ พี่สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับหลวงปู่ทวดเฉลิมพลสวยๆเลยนะครับ พี่ๆนะ นี่นะครับเนี่ยมีคราบเบ้าเก่าๆเลยนะพี่นะครับ นี่นะครับ เอา1,200นะครับ พี่เอา1,200นะครับ รายการต่อมานะครับ เป็นเหรียญจิกโกใหญ่เนื้ออันปาก้านะครับ พี่นะเป็นเหรียญ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ ปี 2506 นะครับ นี่นะเป็นเหรียญจิกโกใหญ่นะพี่นะนี่ขนาดนี้เลยนะครับ พี่นะ พระองค์นี้นะครับ ดูง่ายมากพี่นะครับ ด้านข้างเนี่ย เป็นการรีดโลหะไม่เรียบนะครับ ของแผ่นโลหะเนื้ออันปาก้าสมัยก่อนนะครับ เป็นใช้เครื่องรีดไม่เรียบนะครับ แล้วนำมาปั๊มพระแบบนี้นะครับ พี่นะจึงเกิดเป็นแผ่นๆเป็นคราบๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ สวยเดิมนะครับ พี่นะเป็นเหรียญ เขาเรียกว่าเขียนว่าโคกยายหอมนะครับ พี่นะ เขาเรียกว่าเป็นเหรียญจิกโกใหญ่นะครับ พี่นะเหรียญจิกโกใหญ่นะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ พี่ นี่นะครับ สวยเดิมๆเลยนะครับ พี่นะครับ สวยเดิมๆเลยนะครับ หูเจาะปิ้นๆเป็นธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆนะ นี่เป็นเนื้ออันปาก้านะครับ พี่นะนี่ด้านหลังนะครับ เขาเรียกว่าเป็นโลหะไม่เรียบนะพี่นะเนี่ยรีดโลหะไม่เรียบนำมาปั๊มพระก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยเหรียญเดิมสวยดูง่ายนะครับ พี่นะเอา1,200นะครับ พี่นะ รายการต่อมานะครับ รายการนี้เป็นรายการ เป็นพระหลวงพ่อเดิมนะพี่นะครับ เนี่ยเป็นของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับเลี่ยมเดิมๆออกจากวัดแบบนี้เลยพี่ นะครับ เป็นพระเลี่ยมเดิมออกจากวัดแบบนี้นะครับ เป็นเนื้อคล้ายๆเนื้อเรซินนะพี่นะ นะครับ เป็นคล้ายๆเนื้อเรซินนะครับ เป็นรูปพระพุทธแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ 2,480 กว่าๆเลยนะครับ การสร้างนะครับพี่ นะครับ เอา 1,000 บาทนะครับ พี่นะเนี่ย นะครับหายากนะครับ พี่นะเอา 1,000 บาทนะครับ ต่อมานะครับ พี่ต่อมาองค์นี้นะครับ องค์นี้เป็นพระหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ พี่นะครับ เป็นหลวงพ่อสดวัดปากน้ำรุ่นแรกภาษีเจริญนะครับ นี่นะครับ เป็นหลวงพ่อสดวัดปากน้ำรุ่นแรกภาษีเจริญนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ พี่นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ พี่ นี่นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ พี่นะครับ รุ่นแรกหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ เอา 1,000 บาทนะครับ รายการนี้นะครับ ต่อมานะครับพี่ต่อมาองค์นี้นะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่แก้วเครือวันนะครับ เนื้อผงคุกลักนะครับหลังแบบนะครับนี่นะครับมาตรฐานเลยนะครับพี่ นะครับเนื้อคุกรักเก่าๆมันๆแบบนี้เลยนะครับพี่ นะครับนี่นะครับเนื้อคุกรักเก่าๆมันๆนะครับ หลวงปู่แก้ววัดเครือวันนะพี่นะจังหวัดชลบุรีนะครับพี่ นะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่แก้วหลังแบบแบบนี้นะครับ สวยเดิมนะครับพี่นะสวยเดิมเลยนะครับองค์นี้นะครับเอา 1,200 บาทนะครับพี่นะ 1,200 บาทนะครับ ต่อมานะครับพี่องค์นี้นะครับเป็น พระพุทธชินราชนะครับพี่นะนี่นะครับ เป็นพระพุทธชินราชนะครับกระไหล่ทองสวยมากนะครับพี่นะ นี่นะครับ เหรียญนี้สร้างราวๆปี 2495 นะครับพี่ นะครับเหรียญนี้สร้างราวๆปี 2495 นะครับ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชหลังยันห้านะครับกระไหล่ทองนะครับ สวยแชมป์เลยนะครับพี่นะองค์นี้นะครับ สภาพสวยแชมป์นะครับพี่นะต้องบอกว่าสวยแชมป์นะครับ ดูการแกะบล็อกนะครับคมชัดลึกมากเลยนะครับพี่นะ ครับแกะบล็อกนี่คมชัดลึกมากนะครับเอา 1,000 บาทนะครับพี่นะ เอา 1,000 บาทนะครับ ต่อมานะครับรายการต่อมานะครับเป็นเหรียญ ทรงผนวดนะครับ2499นะครับ นี่นะเป็นเหรียญทรงผนวดนะครับรัชกาลที่9นะครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับพี่นะสวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับ เป็นเนื้ออันปาก้านะครับพี่นะสวยเดิมคมชัดนะครับ เหรียญทรงผนวดนะครับ นี่นะครับในหลวงร9นะครับพี่นะทรงผนวดนะครับพี่สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับด้านข้างนะครับนี่นะครับเป็นรอยตัดฉีกขาดครึ่งแบบนี้นะครับพี่นะครับ นี่นะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่นะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญในหลวงรัชกาลที่9นะครับเหรียญทรงผนวดนะครับ เอา 1,200 บาทนะครับพี่นะหายากนะพี่รุ่นนี้นะครับ ต่อมานะครับพี่ต่อมาองค์นี้นะครับ องค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำนะครับพี่นะเป็นหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำนะครับ นี่นะครับสวยเดิมๆเลยนะพี่นะครับสวยเดิมๆนะครับ นี่นะครับคราบเบ้าร่องรอยการหล่อโบราณยังอยู่เลยนะครับพี่นะครับ นี่นะครับเป็นการรอยตะไบด้านข้างนะครับ พระหล่อโบราณหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำนะครับพี่ FC นะครับ นี่นะครับพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับนี่หลวงปู่ทวดนะครับ เป็นพระที่แคล้วคลาดนะครับนิรันตรายนะครับพี่นะสุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับแคล้วคลาดนะครับของหลวงปู่ทวดนะครับไม่มีตายโหงนะครับพี่นะ สวยมากนะครับพี่นะสวยมากนะครับเป็นพระแคล้วคลาดปลอดภัยมากๆนะครับพี่นะครับ เอา 1,200 นะครับพี่นะครับ ต่อมานะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับพี่นะครับ ปิดตาเนื้อผงคุกลักหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับพี่ นะครับสวยๆเลยนะครับพี่นะ นี่นะครับสวยๆนะครับพี่ดูเนื้อหานะครับพี่นะเนื้อหาสวยๆเลยนะครับองค์นี้นะครับ เนี่ยพระเนี่ยมีความเก่าเป็นเนื้อรักเก่าๆเลยนะครับพี่นะ เนื้อรักเก่าๆนะครับพี่แบบนี้เลยนะครับ ปิดตาปู่ไข่เชิงเลนนะครับพี่ FC นะครับ สวยๆเลยนะพี่นะสวยๆเลยนะครับพี่นะเอา 1,000 บาทนะครับรายการนี้นะครับ ต่อมารายการนี้นะครับรายการนี้เป็นเหรียญหล่อระฆังหลังค้อนนะครับพี่ นะเป็นเหรียญหล่อระฆังหลังค้อนนะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะพี่นะ นี่นะครับเอาไป 1,000 บาทนะครับเหรียญหล่อโบราณนะครับพี่นะ นี่นะครับสวยเก่าๆเลยนะครับเหรียญหล่อโบราณนะครับ นี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์ระฆังหลังค้อนนะครับเอา 1,000 บาทนะครับพี่นะ ต่อมานะครับพระสมเด็จนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ โรยผงแร่ผงตะไบแบบนี้นะครับ นี่นะครับเจ้าของบอกว่าองค์นี้นะครับเป็นพระสมเด็จรัชกาลที่ 5นะครับเขาเรียกว่ากุวังหน้านะพี่นะ นี่นะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับเป็นพิมพ์เดียวกันเลยนะครับ แล้วเนื้อหามวลสารเนี่ยตัวเดียวกันเลยนะครับพี่นะเนื้อหามวลสารนะครับ พิจารณาดูแล้วนะพี่นะเนี่ยใช้มวลสารนะครับ เนื้อความหนึกนุ่มนะครับมวลสารตัวเดียวกันเลยนะครับ แต่ว่าโรยผงแร่ผงตะไบแบบนี้นะครับพี่นะครับ เนี่ยเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังเลยนะครับพี่นะ เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังเลยนะครับ เป็นยุคปลายแล้วนะครับยุคปลายประมาณราวๆปี 2410 นะครับพี่นะราวๆนี้เลยนะพี่นะ นี่นะครับเป็นยุคปลายนะครับของสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับพี่นะนี่นะครับ เนี่ยโรยผงแร่แบบนี้นะครับพี่นะ นี่นะครับตามหนังสือนะครับมีเยอะแยะนะพี่นะแบบนี้นะครับพิมพ์นี้ มีแร่แบบนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับเป็นยุคเรียกยุคกุวังหน้านะพี่นะกุวังหน้านะครับ นี่นะครับพิมพ์เดียวกันนะครับพี่นะพิมพ์เดียวกันเลยนะครับพิมพ์เดียวกับสมเด็จวัดระฆังเลยนะครับ แม่พิมพ์เดียวกันเลยนะครับพี่นะนี่นะครับเอา 1,300 บาทนะครับพี่เอา 1,300 บาทนะครับ ต่อมาองค์นี้นะครับองค์นี้นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับพี่นะนี่นะครับ องค์นี้เนื้อแก่ผงน้ำมันตังอิ้วนะพี่นะนี่นะครับ นี่นะครับสวยๆนะครับเส้นฐานคมๆเลยนะพี่นะนี่นะครับ เนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับนี่เส้นบังคับพิมพ์ยังอยู่นะครับพี่ นี่นะครับก็เรียกเส้นบังคับพิมพ์นะครับพี่นะนี่เหนือซุ้มเนี่ยพี่นะ เส้นบังคับพิมพ์คมๆเลยนะครับพี่ดูดิ นี่นะเส้นบังคับพิมพ์คมๆเลยเนี่ยเห็นไหม นี่เห็นไหมเนี่ยพี่เนี่ยเส้นเขาเรียกเส้นบังคับพิมพ์นะครับพี่ นี่คมๆเลยนะครับเนี่ยเส้นบังคับพิมพ์นะครับ นี่นะครับ นี่สวยๆนะครับพอแกะจากบล็อกมานะครับเขาก็จะมาปาดเนื้อพระนะครับพี่นะนี่นะครับ บางทีปาดชิดนะครับเรียกตัดชิดตัดห่างตัดชิดนะครับพี่นะแล้วแต่ช่างในสมัยโบราณนะครับพี่ นี่นะครับสวยๆนะพี่นะดูเนื้อหามวลสารนะครับเก่าๆเลยนะพี่ นี่นะครับนี่เนื้อหามวลสารเก่าๆเลยนะครับพี่ นี่นะครับเส้นบังคับพิมพ์อยู่นะครับพี่นะองค์นี้นะครับ นานๆจะเจอสักองค์หนึ่งนะพี่นะที่มีเส้นบังคับพิมพ์ให้เราเห็นแบบนี้นะครับ หายากพอสมควรนะครับพี่นะนี่นะครับ เอา 1,200 นะครับพี่เอา 1,200 นะครับ ต่อมานะครับพระจตุคามรามเทพปี 30 นะครับ นี่นะครับเป็นพระจตุคามรามเทพปี 30 นะครับ นี่นะครับจตุคามเมืองนครนะครับพี่นะอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่ นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่นะนี่จตุคามรามเทพนะครับ เล่นหากันนะครับพี่นะนี่ได้มาเดิมๆบ้านๆพี่ดูเนี่ยมีคราบฝุ่นคราบเดิมๆนะครับ เป็นพระสวยเก่าเดิมหิ่งๆเลยนะพี่นะ ปี 2530 นะครับพี่นะ พิมพ์ใหญ่นะครับพี่ดูเนี่ยคมๆเลยพี่นะราหูอมจันทร์เนี่ยครับ คมๆเลยนะครับพี่นะนี่นะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับองค์นี้นะครับเอาที่ 1,200 นะครับพี่ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่นะ ครับ นี่นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับนี่เขาเรียกพระสายใต้ของแท้เลยนะพี่นะ ตัวจริงนะพี่นะองค์นี้นะตัวจริงนะครับ สายใต้นะครับพี่นะพระจตุคามรามเทพนะครับพี่ นะครับจตุคามรามเทพสายใต้นะครับ ต่อมาอันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับพี่นะพิมพ์เล็กนะครับลงทองนะครับแบบนี้นะครับ นี่พิมพ์เล็กลงทองแบบนี้เลยนะครับพี่นะ นี่นะพิมพ์เล็กนี่สวยนะนี่ขนาดกระทัดรัดดีนะครับพี่ นี่นะครับขนาดสวยๆเลยนะครับลงทองแบบนี้นะครับ เป็นพระจตุคามรามเทพนะครับพี่นะปี 30นะครับพี่นะ สวยๆเลยนะครับพี่นะครับนี่นะครับ องค์นี้พิมพ์เล็กนะครับเอา 1,000 บาทนะครับพี่นะเอา 1,000 บาทนะครับ ต่อมานะครับหลวงปู่ทวดนะครับพี่นะหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ ปี 05นะครับปี 2505 นะครับ พิมพ์ A นะครับเป็นพิมพ์ A นะครับเตารีด A นะครับ หลวงปู่ทวดนะครับวัดช้างให้นะครับพี่ดูนะครับ เนื้อเก่าๆคมๆเลยนะครับพี่นะนี่มีคราบเบ้าคราบดินนะครับนี่ นะครับสวยๆเลยนะพี่นะสวยๆเลยพี่นะครับ เอา 1,200 นะครับพี่ 1,200 บาทนะครับ สนใจติดต่อเบอร์โทร 0969026829 นะครับ นี่ครับหลวงปู่ทวดนะครับวัดช้างให้นะครับพี่นะปี 05 เตารีด A นะครับ รายการต่อมานะครับ เป็นพระสาลิกานะครับ เป็นนกสาลิกาแบบนี้นะครับพี่นะครับ เป็นสาลิกาของหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยนะพี่นะนี่นะครับ เป็นสาลิกาหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยนะครับ สวยๆเลยนะครับ เป็นเครื่องรางของขลังนะครับ เมตตามหานิยมนะครับพี่นะ นี่นะครับ เมตตามหานิยมนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยนะครับพี่นะครับ เอา 1,000 บาทนะครับ รายการนี้นะครับพี่นะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับพี่นะนี่นะครับ ชุดหลวงปู่หลิวเป็นชุดกรรมการนะครับ 1,500 บาทนะครับพี่นะครับ ชุดหลวงปู่โต๊ะนะครับ หลวงปู่โต๊ะเป็นชุดกรรมการนะครับ ปี 21จัมโบ้ใหญ่นะครับจัมโบ้1นะครับพี่นะ ต่อมานะครับเป็นชุดพระปิดตามหาเสน่ห์นะครับ พี่ปลุกเสก6ไตรมาสนะครับ6ปี6พรรษานะครับ นี่เป็น เขาเรียกว่าพระปิดตามหาเสน่ห์นะครับพี่นะ ต่อมานะครับเป็นพระปิดตาพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่ปี 21เนื้อผงใบลานนะครับพี่นะเป็นชุดกรรมการนะครับ ต่อมานะครับเป็นพระปิดตาหลังยันนะธนะนะครับพี่นะครับ ปี 2523 นะครับ ชุดกรรมการหลังปิดตาณธนะนะครับ รายการต่อมานะครับ พี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะนะครับ ฝังข้าวสารดำเสกนะครับ แบบนี้นะครับพี่นะชุดกรรมการปี 16 นะครับพี่นะครับเอาชุดละ 1,500 บาทนะครับ วันนี้ก็มีพระเครื่องนะครับ มาแบ่งปันพี่ๆ FC นะครับ สนใจโทร 0969026829 นะครับ ID Line 0967240203 นะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวกราบลาพี่ๆ FC ทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ